สาวเต่าสิมาลงต้นกล้าดาวเรืองเนาะค่ะเฮาก็สิเตรียมอุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเฮาก็สิเตรียมต้นกล้า แล้วก็กระถาง แล้วก็ขุยมะพร้าวเนาะค่ะนี่ค่ะ ขุยมะพร้าวที่เฮาเตรียมเนาะค่ะแต่ว่าเฮาก็สิแช่ไตรโคเดอร์มาเนาะค่ะนี่ไตรโคเดอร์มากันรากเน่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอากาศตอนนี้มันร้อนเฮาต้องแช่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเฮาก็จะใส่ไปเลยค่ะโรยไปเลยนะคะ ใส่น้ำจักหน่อยเนาะค่ะแช่แล้วก็คนให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สินำต้นกล้าเนาะค่ะต้นกล้าดาวเรืองซำนี้ก็ลงได้เลยเด้อค่ะนี่ เฮาสิมาใส่กระถางเนาะค่ะนี่เพราะว่าตัวนี้เฮาต้องการให้รากเพิ่นได้ ให้ถึงน้ำปุ๋ยเร็วๆนะคะเฮาก็สิใส่เลยนะคะนี่แบบนี้ แล้วก็เอาขุยมะพร้าวที่เฮาแช่นี่ค่ะ โรยใส่นะคะนี่ บ่ต้องใส่เต็มนะคะเดี๋ยวให้เพิ่นต้นใหญ่ก่อนแล้วเฮาไปใส่ค่อยไปใส่ที่หลังเลยค่ะแต่ประมาณนี้เฮาก็สามารถเอาไปย่อนได้แล้วค่ะ หลังจากที่ สาวเต่าได้ต้นกล้ามาแล้วเนาะสาวเต่าก็สิมาเตรียมกล่องเตรียมถุง
ครับ
เตรียมน้ำนะคะแต่ว่ารอบนี้สาวเต่าเนี่ยเติมน้ำไว้แล้วเครื่องนึงนะคะ
เติมน้ำไปแล้วเครื่องนึง
เพื่อความสะดวกของเจ้าของ
แม่นมันเป็นไง
จ้ะ แล้วก็สาวเต่าสิมาเอาน้ำปุ๋ย AB เฮาที่เฮาเตรียมไว้นี่สิไปเติมเลยเนาะ
ปุ๋ยบี
อย่างละ2ถ้วยตวงเนาะค่ะเนาะนี่เพราะว่ามันเป็นกล่องใหญ่
เพราะว่านี่ กองใหญ่
กล่อง25โลบรรจุน้ำได้60ลิตร
กองใหญ่อีหลีได้ครับเด้อ
จ้ะนี่
สังเกตได้ครับเด้อใหญ่แฮง
เฮาสิใส่2ถ้วยเนาะไอ้กล่องเนาะ
แม่น เพราะทางสวนเฮาใส่ปุ๋ยตวงนะครับเป็นการตวงปุ๋ย
จ้ะ
มันง่ายครับ เติมปุ๋ยเอแล้ว
ปุ๋ยแล้วเฮาก็สิเอาปุ๋ยบีใส่เหมือนกันเนาะค่ะอย่างละ2คือกันค่ะ วิธีปลูกดาวเรืองนี่บ่ยากนะคะง่ายแฮงแถมบ่ต้องรดน้ำนำเนาะ เสร็จแล้วค่ะเฮาก็สิ เปิดน้ำใส่เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นยังบ่ทันได้เต็มเนาะไอ้กล่องเนาะ น้ำก็น้ำบาดาลเฮาเด้อค่ะเด้อ
ก็คนเลยเนาะ
แม่นคนนี่ค่ะถ้ามันเป็นแดงๆเฮาก็คนให้มันเข้ากันมันสิเป็นแดงแดงๆกลมกลืนกันไปเลยค่ะ ถ้ามันบ่เข้ากันมันก็สิเป็นด่างๆหน่อยกว่าเนาะ
แม่นครับ ที่พี่น้องนั้นถามมาแล้วเนาะ
จ้ะ
เป็นหยังคือมีใบเหลืองมาหยังสิแล้วบางทีเฮาคนผสมบ่เข้ากันเด้อครับเด้อปุ๋ยมันบ่เข้ากันดี
จ้ะ
อาจจะเกิดใบเหลืองได้จังซี่เด้อครับเด้อ
อันนี้เฮาก็สิบ่เติมเต็มหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นกระถาง6นิ้วเนาะมันยาว
กระถางนี่แบบเลิก
จ้ะมันเลิก
กระถางทรงเลิก
เฮาก็สิเติมประมาณนี้ นี่นะคะเฮาก็จะปิดฝา
อันนี้ก็เจาะรู
6นิ้ว
พอดีกับกระถางเนาะครับเนาะ
แต่ว่ากล่องใหญ่มันก็จะปิดยากแน่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยมาปิดทีหลัง
ปิดฝา
แล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่ากล่องมันใหม่อยู่เนาะ มันเลยปิด นี่ แล้วเฮาก็นำต้นกล้าที่เฮาเตรียมไว้เนาะค่ะ นี่เลยค่ะ
อันนี้ใส่บ่หลายเนาะ ขุยมะพร้าวครับ
แม่น ให้มันใหญ่ก่อนเนาะ ค่อยมาใส่ทีหลัง
เป็นขุยมะพร้าวเด้อครับเด้อ บ่แม่นดินเด้อ
จ้ะ หย่อนไปเลยเด้อค่ะ
ก็เติมน้ำไปถึงเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เออ สังเกตว่าท่านขุยมะพร้าวเขาจะดูดน้ำขึ้นมา
หรือว่าเฮาบ่แน่ใจ เฮาก็เปิดเบิ่งแหน่จักหน่อยก็ได้เนาะ ไอ้กวางเนาะ
เออ เปิดมันก็ได้ว่ามันถึงเขาถึงบ่ ถ้าวางลงกันว่า เขาถึงบ่จังซี่
จ้ะ แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
ก็หลังจากนั้นก็ 2 เดือนไป
2 เดือน
50 ถึง 60 วัน น้ำเพิ่นจะลดนะคะ
โอ้ โดนแฮงเนาะ
แม่น โดนแฮง แต่ว่าเดือนหนึ่งน่ะ 30 วันเพิ่นเริ่มมีดอกแล้ว
แม่น จ้ะ เริ่มมีดอกแล้ว
เริ่มออกดอกมาให้เฮาเบิ่งแล้ว ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกคือเก่าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ